มาเลยค่ะ ล่าสุดน้องอันดาจากนักแสดงเด็กโตเป็นสาวออร่าความสวยพุ่งกันเลยทีเดียวค่ะ หลายท่านคงจะรู้จักกันดีนะคะ สาวน้อยคนนี้นั้นเคยแสดงละครมาก่อนด้วยแล้วค่ะ ตอนนั้นก็แสดงเป็นน้องเมย์นะคะ ซึ่งบทบาทเองนั้นก็เคยแสดงเป็นบัวเกียงจากเรื่องกินกาสลอง ทำให้น้องอันดาเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นเรื่อยๆค่ะ มีผลงานให้แฟนๆได้เห็นกัน ปัจจุบันสาวน้อยของเราเรียนที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบอนนะคะ ซึ่งน้องเอ็นเรียนหลักสูตร ไอ อี พี ค่ะหลักสูตรนี้เนี่ยจะเรียนเน้นทางวิทยาศาสตร์และคณิตนะคะ แล้วก็เรียนแบบ อี พี เรียนเกือบทุกวิชาค่ะ เป็นภาษาอังกฤษเลย เหมือนกับการรวมกันของห้องเรียนนะคะ ก็คือ Gifted กับ อี พี เข้าร่วมกันค่ะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องอันดาจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้ฉายแววความสวยขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลยไม่พลาดนะคะ กับโพสต์ล่าสุดที่สาวน้อยของเราได้ออกมาโพสต์ เป็นภาพที่เห็นแล้วเนี่ย โอ้โห พากันหลงเป็นแถวค่ะ เป็นอย่างไรมาชมภาพกันเลยค่ะ